หนุ่มเชิงดอยศิษย์สจ.ตุ่มลำปาง นักชก หัวตายซ้ายสลบ เป็นนักชกเผ่ามงจากอำเภองาว วันนี้ท่านสจ.นิพนธ์ศรีอาจจะควักตังบอกว่าถ้าน็อกหรือนับรับอย่างน้อย 3,000 นี่ ส่วนนักชกนะครับวันนี้หัวหน้าคณะของหนุ่มเชิงดอย คุณสิงห์น้อยปินตาแสนหรือสิงห์น้อยน้ำล้อมยิม ผู้จัดการ ท่านสจ.นิพนธ์นันทศรี วันนี้นะครับด้านมุมน้ำเงินนั้นเป็นนักชกฝีมือดีจากอำเภอแม่ทะ เหนือธรณีศิษย์โยนักสู้ยิม นะครับหัวหน้าคณะ โยนัญญะ ผู้สร้างอนุวัฒน์สิทธิ์หอมหรืออนุวัฒน์สิทธิ์โยวันนี้ต้องถือว่าวงการหมัดมวยคู่นี้ท่านอย่ากระพริบตาโดยเด็ดขาด
ก็เดินทางมาถึงมวย คู่ที่3นะครับมุมแดงนี่หนุ่มเชิงดอยนะครับ ศิษย์ สจ.ตุ่มนะครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่เหนือธรณีนะครับศิษย์โยนักสู้ยิมจากแม่ท้านะครับ ลำปางไดนาแมทนะครับ วันนี้ดาวเชิงดอยชนะไปแล้วนะครับมาดูหนุ่มเชิงดอยนะครับ มาดูนะครับวันนี้นะครับ รูปร่างโอ้โห ประเภทอย่างหนาตราช้างนะครับ นี่ น้อย น้ำล้อมยิมนะครับ ขึ้นไปถอดมงคลนะครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวคืนนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ถือว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ มวยของอำเภองาวนะครับ ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ หัวหน้าคณะตัวจริงเสียงจริงนะครับ โยนันยะนะครับ จากแม่ทะนะครับ สำหรับทีมงาน ดูแลไม้ทางทีมงานผู้บรรยายด้วยนะครับ
เช็ค ยกแรกยกที่หนึ่ง ของมวยคู่ที่สาม ตามโปรแกรมนั่น ชกเป็นคู่ที่ห้า เพื่อความเหมาะสมของรายการครับ ทางด้านโปรโมเตอร์เลื่อนมาชกเป็นคู่ที่สาม มุมแดงกางเกงสีแดงครับ หนุ่มเชิงดอยศิษย์สจ.ตุ่ม รายนี้มาจากอำเภองาว น้ำเงินเหนือธรณีศิษย์โยนักสู้ยิม บ้านเดียวกับทางด้านอนุวัฒน์ สิทธิ์หอม ทางด้านเหนือธรณี ซ้ายทั้งแถบรายนี้ครับ ไม่มีขวามาปน แล้วก็อย่าลืมครับวันที่ 24 นี้มี 3 รายการ
ก
รายการแรกก็ที่นี่ครับ
็
ที่ งานบวงสรวง
พบกันที่นี่นะครับนะ
ครับ โดยทีมงานศักดิ์บุญธรรม
ก็
รายการที่ 2 ที่บ้านที่วัดดิ่งการ ศึกดาวรุ่งสอเวียงแก้ว นะครับรายการที่ 3 ก็ที่
สนามมวยค่ายสุรศักดิ์มนตรี
ค่ายศักดิ์มนตรี ศึกดาวรุ่งค่ายศักดิ์มนตรีนะครับใกล้ที่ไหนชมที่นั่น
ทางด้านเหนือธรณีนี่ สายหล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าหนุ่มเชิงดอยนี่ ประเภท สายนับขวานอกนะครับ
นี่ศิษย์รักของ ท่านสจ.นิพนธ์นันทศรีจากอำเภองาว หรือว่าสจ.ตุ่ม นะครับหนาปึ๊กเลยรายนี้ครับ สายนับขวาน็อก ประเภทดุดันยันเลิก ดูครับ ไม่มีเกียร์หลังครับชกไม่เอาเปรียบคนดู ไม่เอาเปรียบคนจัด สำหรับทางด้าน
กระดูกประสบการณ์นี่ เป็นรองเหนือธรณีแน่นอนนะครับ สายหวดไปที่ขวาโต้คืน มานะครับ ทีต่อทีดอกต่อดอกแล้วนี่ ทางด้านเหนือธรณีนี่ จะต้านอยู่หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะหมัดนี่ ได้เสียเลยนะครับ
กรรมการอาจารย์นรุตเมืองโคตรดีครับหมดยกหมดยก หมดยกที่หนึ่ง
ค่ะสำหรับ สาวงามผู้เชิญป้ายนะคะป้ายยกก็ต้องขอบคุณทางทีมงานเพชรประชารัฐนะคะเป็นนางงามนะคะว่าที่นางงามเลยนะคะของโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณขอบคุณท่านผู้อำนวยการชิงชัยที่มณฑานะคะที่นำทีม สาวงามนะคะจากบางระจันนะคะซึ่งสมกับศึกยุทธหัตถีพระองค์ดำค่ะ ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะอย่างสูงสุดเลยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะท่านได้ให้เกียรติกับพวกเราร่วมชมมวยอยู่ขณะนี้ค่ะ
เอาละครับยกที่สองครับยกที่สอง มุมแดงกางเกงสีแดง หนุ่มเชิงดอย มุมน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินเหนือธรณี กรรมการอาจารย์นรุตเมืองโคตรดี จากทีมงานเพชรเขลาง ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธวัฒน์รังสีอารมณ์ ซึ่งท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นกรรมการเทคนิค ควบคุมดูแลการ ให้คะแนนของกรรมการ ชุดเพชรเขลางเอาละครับ ต้องใช้เหลี่ยมต้องช่วยแล้วสำหรับทางด้านเหนือธรณี สายทั้งแถบ สายกับขวาครับออกก่อนได้เปรียบนี่แหละครับ นี่สืบลึกออกก่อน ได้เปรียบแน่นอน จับตาดูให้ดีครับ สูงกว่ายาวกว่า ได้เปรียบชก โดนไป3 เม็ดแล้วสำหรับทางด้านหนุ่มเชิงดอย
หนุ่มเชิงดอยไม่บังไม่ได้นะครับ ต้องให้ถึงตัวให้เร็วมากกว่านี้นะครับเพราะว่าสายยาวสายยาวของ เหนือธรณีนี่ ยกเป็นโดนยกเป็นโดนนะครับโอ้ย ยกได้ย่นได้นะครับ เอาอีกแล้วนะครับสอลำปาง
โอ
ถึงกับขยับ
้ เตะได้แม่นครับ แข้งซ้ายของทางด้านเหนือธรณี หนุ่มเชิงดอยนี่ต้อง มีกำแพงมีบังแล้วดูครับ
ทางด้านเหนือธรณีนี่ แกฉลาดนะครับ พยายามเตะ ต้นแขนขวาของ หนุ่มเชิงดอยไว้ตลอดนะครับ เป็นการบ่อนทำลาย หมัดขวาของ หนุ่มเชิงดอยไปในตัวเลยนะครับโอ้ย เชื่อแน่ว่า ถ้าเดินช้าคิดช้าแบบนี้นี่ ซี่โครงรวนได้เลยนะครับ
โอ้ยเกือบไปครับเม็ดนี้ครับ แต่ทางด้านเหนือธรณีต้องต้านให้อยู่
ต้องลงทุนเบียดอีกนะครับ
นะครับ
เตะได้เตะไปนะครับ ขอโป้งเดียวจอดไม่จอด โป้งเดียวจอดไม่จอดนะครับ
เนี่ยซ้ายนับขวาน็อกอย่างที่ผมเรียนครับรายนี้ครับ
เป้าใหญ่เป้าใหญ่เป้าใหญ่
ต้องระวัง
โอ้ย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 โดนแล้ว โดนแล้วออกอาการแกว่งแกว่งให้เห็นนะครับ ทางด้านเหนือธรณี
โอ้นี่แหละครับ นี่ยุบไม่ยุบ ช็อตไม่ช็อตทางด้านเหนือธรณี
หน้าอย่าถอดสีนะครับเหนือธรณี หน้าถอดสีไม่ได้นะครับหมดยกหมดยกหมดยกเสียงปรบมือนะครับ
โอ้นี่แหละครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ แม่หมอเตรียมยาเจ้าหน้าที่สนามเตรียมเปลเลยคู่นี้
ครับวันนี้ต้องบอกว่า คู่นี้นะครับท่านอย่ากระพริบตาโดยเด็ดขาด นักชกมุมแดงนั้น หนุ่มเชิงดอยศิษย์สจ.ตุ่มลำปาง ซ้ายนับขวาน็อก วันนี้เชิดชัยรุ่นน้องกระทิงอยู่ไม่เป็นที่แล้ว <laughs> ทางด้านเหนือธรณีศิษย์โยนักสู้ยิมจากอำเภอแม่ทะ โอ้โหซ้ายสะบัดนะครับวันนี้ซ้ายยาวทั้งแถบ โอ้โหระหว่างซ้ายยาวกับขวานับ ซ้ายน็อกเดี๋ยวดูรู้ยกที่3ครับต้องขอบคุณวันนี้ประธานจัดงานนะครับขอบคุณท่านสจ.วัฒนาสิทธิวังนะครับวันนี้พร้อมคณะจากพี่น้องชาวอำเภอเกาะคานะครับร่วมด้วยช่วยกันจัดงานนัดยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ศึกยุทธหัตถีพระองค์ดำ เพื่อน้อมรำลึกเทิดไทยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
18 มกราคมของทุกปีนะคะถือว่าเป็นกองทัพไทย เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่เรารำลึกถึงน้อมถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ชัยชนะนะคะในศึกยุทธหัตถีค่ะ ศึกมวยวันนี้ก็มีชื่อว่าศึกยุทธหัตถีพระองค์ดำนะตามลักษณะของพระองค์ที่เรา เรียกกันทั่วไปว่าพระองค์ดำนะคะของพระองค์ท่านค่ะ
สำหรับ แฟนมวยท่านไหนนะครับ มีรถนะครับ กไก่สอชิงนะครับ5371ลำปางนะครับขอความกรุณาไปที่ รถของท่านด่วนนะครับรถของท่าน มีปัญหานะครับ กไก่ชอชิงนะครับ5371นะครับ รถของท่าน มีปัญหานะครับมีปัญหา ไปพบด่วนนะครับอ้าว
เอาละครับยก ที่3ครึ่งทางครับ หนทางยังยาวไกล อีก2ยกข้างหน้า เรามาดูว่า ใครจะยุบ ใครจะช็อต ใครจะอ่อนใครอ่อนนม วันนี้เหนือธรณีนี่ต้องจัดระบบการหายใจให้ดีครับ ต้องจัดระบบการหายใจให้ดี เพราะว่าหนุ่มเชิงดอยนี่โอ้โห มาแรงเหลือเกิน นักชกจากอำเภองาวนี่ เปิดเกมตลอดโอ้โหโดนไซเม็ดแล้ว เดือดแน่หนุ่มเชิงดอย ศอกขวา แม่มาเสริมมาเพิ่มมาเติม
มาดูว่า
อาวุธ
นายยังตีไม่ได้นะครับ ทางด้านหนุ่มเชิงดอยเดินให้เร็วกว่านี้นะครับ
โอ้นี่แหละครับ นี่แหละครับ โป้งปิดบัญชีเลยครับ หงายเก่งเลย
นี่บอกแล้ว ครับพี่น้อง ซ้ายนับขวาด็อก ตอนนี้คุณหมอครับแพทย์ประจำสนามครับขอบนเวทีด้วยครับ ครับแพทย์ประจำสนามครับ โอ้โหไม่ทราบว่าท่านสจ.นิพนธ์นรศรีจะมอบเงินไหมโอ้โห 3,000 บาทจากท่านสจ.นิพนธ์นรศรีหัวผู้จัดการค่ายนะครับโอ้ผมบอกแล้ว โอ้โหสุดยอด
อย่างที่ผมเรียนไว้แล้วนะครับ
รับรางวัลครับจากท่านสจ.นิพนธ์นรศรีครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเขตอำเภองาวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดหนึ่ง
เตะได้เตะไปเตะได้เตะไปนะครับขอโป้งเดียวนะครับ นี่นะครับมวยสร้างของทีมงานน้ำล้อมยิ้มนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
จะ
โอ้ไปไม่ลามาไม่ไหวเลย
ๆวันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางของเราครับ คุณพี่ชนนภัสนะครับเชิญ